ตอนนี้อยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวง ใช่วัดพระธาตุลำปางหลวง
อ๋อ
ใช่ที่ชื่อวัดพระธาตุลำปางหลวง
ก็สีอะไรทุกอย่างไม่ใช่เหรอ
วัดพระธาตุลำปางหลวง
คือแบบที่เขาเรียกกันใช่ไหมแล้วชื่อทางการ
ใช่ เพื่อทางการนะวัดพระธาตุลำปางหลวงวัดพระธาตุลำปางหลวงที่นี่เขาจะมีเด่นเรื่องหมาเขาจะมีหมาอยู่ที่นี่นะ
เหรอ ถ้าเรานั่งอะ
เรานั่งก็ได้แล้วก็เขามีแบบถ่ายรูปด้วยถ่ายรูปหมาที่นี่
ไม่มาจะหลังหักหรือเปล่า
ฮะ ตื่นมาก็แบบเล่นมุกเลยนะมีคนเยอะอยู่นะเพราะว่ามันตรงกับวันหยุดด้วยเวลามาเชียงใหม่ใช่ไหมก็จะมาไหว้พระที่วัดพระธาตุลำปางหลวงก่อนแล้วค่อยเข้าตัวเมืองเชียงใหม่แต่วันนี้เราไม่ได้ไปเชียงใหม่เราไปเชียงรายแต่เราก็ไหว้พระที่วัดพระธาตุลำปางหลวงก่อนนี่มีถ่ายรูปมาด้วยนะนี่
ดึงให้ โดดหล่น
วัดเย็นมากแต่รู้สึกว่าเราเข้าผิดทางนะเนี่ย
เนาะ
ไม่เราเข้านี้นี่
จริงๆเราต้องเข้าทางข้างหน้าตรงนู้นนะ
ใช่
ไม่จริงๆเขาต้องเข้าข้างหน้าตรงนู้นก่อนแล้วค่อยมาตรงนี้ทุกที่ก็เข้าข้างหน้าแล้วก็เดินลงมาตรงนี้ชอบพามาทางอะไรก็แบบ
เวง
พาเราพาเรา
หนึ่ง บวกหนึ่งเท่าไหร่
คนหนึ่งมันเท่าไหร่มันก็เท่านั้นแหละ
1 บวก 1เท่ากับ2ก็เหมือนลงอันนี้หรือคนนั้นก็เหมือนเท่ากันเท่ากัน
ไม่เท่ากันเพราะอันนี้มันคนละทางกันไม่เหมือนกันสักหน่อยมาเข้าไปข้างในดีกว่า
เขาเรียกไม้บุญไหมที่แบบว่า
ค้ำเหรอ
ไม้ค้ำใช่แบบว่า
อันนี้
ต้นไม้
ไหนขอคนมีสาระหน่อยนี่ไม้อะไร ไม้อะไร
ไม่รู้ว่า
ไม้ค้ำไงทำบุญหนุนจำ
ต้น
เดี๋ยวเราต้องไปหาประวัติว่านี่คือเขาเรียกไม้อะไรกัน
จันขาว
นี่คือแผนผังในการเส้นทางบุญในวัดเขาก็จะมีบอกแต่ละจุดว่าที่ไหนที่ไหนบ้างตรงไหนคือจุดอะไรบ้างนี่ก็จะไล่มาเรื่อยๆแต่ละที่แต่ละที่แต่ละที่
อ๋อนี่ไงเขาเรียกไม้ค้ำสีนี่ไง
ไม้คำสีอะไร
สีเหลืองสีเขียวสีดำสีแดงเราเล่นเราเล่น ที่สืบทอดกันมายาวไม้ค้ำโพเป็นความเชื่อของชาวลาวนะ
ไหนเอาใหม่
<laughs> ชาวล้านนาที่สืบทอดกันมายาวนานโดยเรียกภาษาพื้นเมืองว่าไม้ค้ำสลี
สลี
ใช่สลีโดยความเชื่อนี้ที่ว่านั้นคือไม้ใหญ่มักจะมีเทพเทวาสถิตโดยเฉพาะต้นไม้ที่อยู่ในพระพุทธวัตรซึ่งถือกันว่าเป็นความมงคลยิ่งเช่นต้นสาลาต้นโพหรือต้นศรีมหาโพธิ์อันนี้สาระนะ
สาระมีอยู่จริงจ้า
สาระมีอยู่จริงจ้าเข้ามาข้างในแล้ว
จ้า ธูป3ดอกเทียน 1 ดอกไม้ 1
ทูปสามดอกเทียนหนึ่ง โอเคแต่ก่อนที่จะเข้าไปไหว้พระธาตุลำปางหลวงจะขอบอกเกร็ดเล็กๆน้อยๆหน่อยพระลำปางหลวงเนี่ยคือสร้างสมัยที่ศตวรรษที่13เป็นสถาปัตยกรรมของล้านนาพอแล้ว นี่แหละ <laughs> สาระมากไม่ค่อยได้จำไม่ได้ไปเราไปไหว้พระก่อนดีกว่า เนี่ยครับข้างในจะเป็นซุ้มพระธาตุไปข้างในปุ๊บเสร็จแล้วอ่ะปิดประตูพอปิดประตูปุ๊บเราจะเห็นพระธาตุข้างในกับหัวมหัศจรรย์มากแต่เขาว่าไม่ให้ผู้หญิงขึ้นไปอยากให้มาดูกัน ไปกลับกันดีกว่า
Let's go
let's go
ตกใจ
แดดแรงมากเลย
แต่ประเทศลำปาง
นี่คือประเทศลำปางที่ไม่ได้ลำปางหนาวมากแต่เป็นลำปางร้อนมากร้อนโคตร go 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 ร้อนมากเลยร้อนมากเลยหาข้าวกินแล้วเดี๋ยวจะเข้าเมืองพะเยาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกทุ่งลูกทุ่งดับแดงไงเขาจะเป็นลูกชิ้นยักษ์เว้ยอร่อยดีวันนี้สั่งนี้ข้าวซอย ข้าวซอยน่ากินมาก
กินเนื้อ
อร่อยในพวกเครื่องเคียงไหม
ไม่
เดี๋ยวขอกินก่อนดีกว่า วาร์ปจากลำปางมาพะเยาเลยนี้เข้ามาอยู่ที่โรงแรมภูกลองที่พะเยาจะบอกว่าที่นี่ห้องสวยมากเนี่ย ดูดิห้องแบบใหญ่มากอ่ะนี่จะเห็นวิวกวานพะเยาเลยนะห้องที่เนี่ย ตรงไหนวะนี่เห็นว่าข้างนอกคือเป็นกวานพะเยาเลยแล้วก็จะเห็นวัด วัดอะไรวะจำชื่อวัดไม่ได้วันนี้ขอโทษนะวันนี้แม็กเบอร์มากเลยห้องที่นี่คือใหญ่มากนี่เป็นห้องสูตรเป็นห้องแบบ family อย่างเงี้ยทางประตูทางเข้าว่าตรงนี้ใช่ไหมเข้ามาปุ๊บจะเจอเป็นภาพกวานตรงนี้คือกวานพะเยาจุดเด่นของที่ก็คือจะเป็นพญานาคพระธาตุอันนี้คือห้องนอนห้องนอนก็เป็นวิว นั่งชิลๆมองกวานพะเยานี่เตียงเตียงคือดีมากทีวี2เครื่องเลยโต๊ะแต่งตัวห้องน้ำไอ้ห้องน้ำดีกระจกบานใหญ่มากคือไม่ต้องกลัวว่าจะไม่เห็นสรีระอันไม่สวยของเรา ใครมาพะเยาต้องถ่ายจุดนี้นะจ๊ะเพราะเป็นจุดไฮไลท์ของพะเยานะจ๊ะ นี่อยู่ที่ร้านครัวออโรรานะครับสวัสดีหน่อย
สวัสดีคร
นะคัรับนี่ลุงป้าแหม่มสวัสดี
บ
สวัสดีค่ะ
ครั บวันนี้วันอะไรเลยวันเกิดวันหนึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไรเลี้ยงวันเกิดวันนี้กินอะไรอยากกินอะไร
ต้มยำ
ป้าแหม่มมากินอะไร
อะไรก็ได้ค่ะได้หมด
แล้วสองคนนี้กินอะไร
ไม่พ้นหมูทอด
ไม่เอา
ร้านดีมากเลยบรรยากาศที่นี่ หลังจากที่ไปกินข้าวนี้ก็เลยได้มาไหว้พ่อขุนงำเมืองนะครับพ่อขุนงำเมืองแห่งแคว้นพะเยาใครที่มาพะเยาเนี่ยก็อย่าลืมมาไหว้สักการะท่านนะครับเป็นไงวันนี้เหนื่อยมากเลยนะวันนี้แบบโอ้โหอ้าวพูดอะไรอ่ะ
ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ดูไม่ได้
อยู่ก็ใส่แว่นเฉย
นี่
ดูดิ
ใส่แว่น
เอาคาดผม
อากาศดีเนาะ
คดีอันนี้เท่าไหร่
วันนี้อากาศดีมากประมาณ 27-28 ตอนกลางวันเนี่ยคิดว่าจะร้อนนะแต่ไม่ร้อนอากาศดีมากแล้วก็ฝนไม่ตกด้วย
เออใช่
ภาคเหนือฝนไม่ตกนะจ้าแต่ถ้ากรุงเทพฝนตกหนักมาก
25 องศาเนี่ย 25 องศา
เอาเหรอ 25เลยเหรอ
5 องศาเหรอ
เนี่ยไปเอาข้าง
อะไรนะ
วันนี้พูดสำเนียงภาษา ไอ้นี่ก็พูดใต้
เออ
ไอ้นี่ก็เพิมเพิม อะไรวะ
วันนี้พูด ผิดหมดเลยวันนี้เป็นวันแบบอีหยังวะ
อุ้ยฮ่องกงก็ 24
ตอนนี้ก็เดินเล่นอยู่ที่ริมกวาน ชิลมากเลยนะที่นี่คือดีมาก แล้วเมืองเขาเงียบสงบมาก ใครที่ชอบแบบว่าเมืองรองแล้วแบบสงบสงบมาแบบได้เรื่อยๆแบบชีวิต slow life ตื่นเช้ามาแบบปั่นจักรยานเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยพะเยาเลยพะเยาตอบโจทย์มาก
เออที่โรงแรมเรามีจักรยานทำไมเราไม่ปั่นจักรยานกันวะ
ได้ดิ
แล้วเราต้องเดินกลับกัน
ไกลด้วย
เฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องแวะร้านนี่ไม่ใช่หรอ
ไม่เราไม่โดนเป่าเราขับจักรยาน
ไม่เดี๋ยวจักรยานเขาหาย โดนปรับหนักจักรยานเขาหายโดนหนักอีก
ไม่
เนี่ยคันเหลืองๆเนี่ยของโรงแรมเรา
ใช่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 
โอ้ยเมื่อยแขนเคเมื่อยแขนมากใช้โทรศัพท์เมื่อยกว่าใช้กล้องอีก
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันเมื่อยกว่า
แสงไม่สวยเลยเนาะ
โอเคปิดคลิปก่อนนะจ๊ะ